Wow. Wow.
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ยืนดูดอกไม้ไฟ กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เหิมเกริมยิงจรวดหลายลูกโจมตีใส่น่านฟ้าของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้แทบหมด ระเบิดกลางอากาศ และกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่ตั้งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างหนักหน่วงใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลถล่มปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถ และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลถล่มปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์ดับสยองคาถนน เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ชั่วร้ายยังคงเหิมเกริมนะครับ ที่มีการยิงจรวดใส่พื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลไม่เข็ดไม่จำสักทีนะครับว่าถ้ายิงมากี่ลูกก็ตามกองทัพอิสราเอลก็จะโจมตีสวนกลับหนักอย่างสาสม แต่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไม่เข็ดไม่จำนะครับ คิดว่าถ้าตัวเองเล่นงานประเทศอิสราเอลได้จะได้ไปพบกับพระเจ้าว่าอย่างนั้นนะครับ งานนี้ก็อาจจะได้ไปพบกับพระเจ้าหรือพระอัลเลาะห์จริงๆนะครับ หลังจบคลิปนี้แล้วที่มีเหตุการณ์ที่มีประชาชนชาวอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นวินาทีที่จรวดของ Hezballah จำนวนมากนะครับ บินมาถล่มโจมตีทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมสกัดได้นะครับจนทำให้มีการระเบิดกลางอากาศตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับท่ามกลางความมืดมิดก็ยังมีแสงลุกจ้าจากการสกัดด้วยขีปนาวุธไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลที่ทำลายตำแหน่งของจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่พยายามจะยิงใส่พื้นที่ภาคเหนือของประเทศอิสราเอลที่ระบุว่าอยู่ในเมืองซาเฟนะครับในทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอลและอีกหลายเมืองนะครับที่ประชาชนชาวอิสราเอลถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ซึ่งประชาชนชาวอิสราเอลนั้นก็ดูเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ เพราะว่าประเทศของเขาก็มีแต่สงครามนะครับพี่น้อง แต่ไม่ใช่สงครามที่ตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็โจมตีโต้กลับกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีด้วยจรวดจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หรือโดรนหรืออาวุธจากกลุ่มอื่นๆนะครับ มาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอล แต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่เคยกลัวนะครับพี่น้อง ก็สามารถจัดการเล่นงานถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สวนกลับได้อย่างต่อเนื่อง และมีการสกัดที่ยอดเยี่ยมจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นไอรอนโดมหรือรุ่นอื่นๆของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่สามารถทำลายจรวดและโดรนของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงศัตรูที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายจากฝั่งอื่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมกลางอากาศกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah หมายว่าจะมาเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ถูกไอรอนโดมของกองทัพอิสราเอลสกัดได้แทบหมดในกลางอากาศเลยนะครับพี่น้องสัตตึมไม่เหลือเลยนะครับ งานนี้ทำให้ กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เตรียมตัวจะรับกรรมตามสนองอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับว่ากองทัพอิสราเอลก็มีเครื่องบินรบเทพที่ยอดเยี่ยมรวมถึงอาวุธหนักอื่นๆนะครับอีกหลายอย่างที่พร้อมจะโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ชั่วร้ายอยู่แล้วนะครับอย่างคลิปเหตุการณ์ต่อไปนี้ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ถล่มโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดด้วยระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์นะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งเลยนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีอาคารหลายหลังซึ่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ในพื้นที่เมืองไอตารูนมาลิมีนชาเนทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และกองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมว่าการยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมืองซิมกันนั้นซึ่งใช้ในการโจมตีทางตอนเหนือของอิสราเอลก่อนหน้านี้ก็ถูกทำลายในการโจมตีด้วยโดรนใส่ไม่ยั้งเช่นกันนะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็ถูกโจมตีทั้งจากเครื่องบินรบเทพและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไม่เหลือนะครับคาดว่างานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับโดนเต็มเต็มสักขนาดนั้นน่าเสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับถ้าเป็นภาพสีคงสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับพี่น้องที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งที่ฮามาสนั้นมาทำร้ายประเทศอิสราเอลมาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้ว Hezballah ยังจะมาช่วยฮามาสอีกนะครับพี่น้องงานนี้อิสราเอลก็เลยบอกว่าให้มัดรวมกันมาเลยทั้งฮามาสและ Hezballah ครับส่งผลให้กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีทั้งฮามาสและ Hezballah ควบคู่กันไปนะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้ต่อไปต่อเนื่องจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองนะครับที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่อยู่ในรถนะครับชะตาขาดแล้วเมื่อถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดใส่รถของเขานะครับจนทำให้สมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถกันเลยทีเดียวนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นและทาง Hezballah เองก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับถึงการเสียชีวิตของสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนสองคนนะครับในองค์กรกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ชื่อนายซาดิกมูบักและซัดมูสตาฟานะครับถูกสังหารในช่วงวันที่ผ่านมาจากการโจมตีด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับยิงจรวดใส่ยานพาหนะของเขาในหมู่บ้านจอร์ดนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับตามรายงานข่าวที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถล่มปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทั้งอยู่ในตึกอยู่ในรถแบบนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีว่าดี อย่างที่บอกนะครับมาช่วยฮามาสเองนะครับพี่น้องทั้งที่ฮามาสมาทำลายประเทศอิสราเอลอิสราเอลก็แค้นอยู่แล้วนะครับรายงานนี้ Hezballah ก็มาช่วยฮามาสอีกสุดท้ายก็กรรมตามสนองทั้งฮามาสและ Hezballah แบบนี้เพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปวันนี้นี่เองนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นผลงานของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลเช่นเคยนะครับงานนี้มาเล่นงานกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ในเมืองทูคาเลมนะครับที่มีการโจมตีจากโดรนโจมตียิงจรวดใส่ตำแหน่งของยานพาหนะของสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์จนทำให้ดับสยองคารถที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าเจ้าที่ก่อการร้ายระดับสูงจำนวนสามรายเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่เมืองทูคาเลมในเขตเวสต์แบงก์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตามที่กองทัพอิสราเอลและกองทัพซินเบตนะครับหรือหน่วยซินเบตรายงานไว้โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายเป็นกลุ่มมือปืนที่กำลังขับรถอยู่และสำนักข่าวซินเบตหน่วยความมั่นคงของอิสราเอลนะครับหรือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลระบุว่าผู้เสียชีวิตคือนายโมฮัมเหม็ดอาบูอัดเดียนายอิมัดซาเดและนายชาเลอันบาดูซึ่งทั้งหมดเป็นสมาชิกระดับสูงของกลุ่มญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ที่อยู่เบื้องหลังเหตุยิงและโจมตีด้วยระเบิดเมื่อเร็วๆนี้และนอกจากนี้กองกำลังป้องกันอิสราเอลและกองกำลังซินเบตยังสงสัยว่าอาบูอัดเดียเป็นผู้สังหารจ่าสิบเอกแม็กซิมลาซินคอฟที่ตำรวจตระเวนชายแดนระหว่างการบุกเข้าตรวจค่ายผู้ลี้ภัยนูชามเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยแถลงการร่วมของกองกำลังป้องกันอิสราเอลและหน่วยซินเบตระบุไว้นะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงทุกที่นะครับที่เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลก็ถูกกวาดล้างด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารเยว่าต่อไปขอบคุณมากครับ